สวัสดีครับ ไม่ได้ไลฟ์ให้ชมมาหลายวันนะฮะ วันนี้ก็เอาสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธานมาให้ชม กันนะฮะ องค์นี้จะเก่า ดูความแห้งความเก่าของท่านนะฮะ เก่ามากครับเนี่ยฮะ ดูพิมพ์ทรงท่านก่อน ท่านดูฮะ ด้านนี้ ซุ้มด้านนี้จากตรงนี้จะลอยเหมือนจะหัก แล้วก็โยเข้ามาในองค์พระข้างในเนี่ย โยเข้ามาเนี่ย จะดูนะ โยเข้ามา ส่วนด้านซ้ายของท่านเนี่ย ก็จะลงมา ชิดขอบ นะฮะ ดูลักษณะทั่วไปของท่านก่อน พระพักตร์ จะเหมือนรูปไข่ เกศ สะบัดไปทางขวา เออสะบัดเออสะบัด ไปทางซ้ายแล้วมาทางขวาเล็กน้อยเนี่ยสวยงามครับ แล้วตรงปลายเกศ แล้วมันจะคมแหลม นะจะคมแหลม ถ้าพื้นที่ถ้าพื้นที่ด้านนอกครับนี่ฮะด้านนอก ด้านใน ซอกแขน พื้นที่ด้านนี้ จะสูงกว่าตรงนี้ และพื้นที่ตรงนี้จะสูงกว่าในซอกแขน นะจะลดหลั่นลงไป ครับ อก จะนูน ขึ้นมาเห็นชัดเจนฮะ ลักษณะเหมือนอกวีนะฮะ ซอกแขนด้านซ้ายของท่านเนี่ย จะลึกและสูงกว่าซอกแขนด้านขวา เป็นลักษณะของพระพิมพ์พระประธานฮะ ดูครับ ฐานชั้นล่าง ดูฐานชั้นล่างจะเป็นฐาน ใหญ่ตันแล้วก็จะมีร่องเล็กๆข้างกลาง ด้านซ้ายของท่านเนี่ยเหมือนจะตัดฉาก ด้านขวาของท่านจะตัดเฉียง ฐานชั้นที่สองจะเป็นฐานสิงห์ สวยงามฮะฐานสิงห์สวยงามและฐานบนนะฮะฐานชั้นบน นี่ครับ ด้านนี้ จะสูงกว่าด้านนี้ นะฮะด้านนี้ด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้ส่วนเขาด้าน ซ้ายของท่านจะสูงกว่าเขาด้านขวา นี่ลักษณะฮะลักษณะพิมพ์ทรงของท่าน ดูก่อนฮะ เส้นซุ้ม จะยุบตัวนะโดยเฉพาะตรงนี้ยุบม้วนเข้าไปเลยเนี่ยตรงนี้จะเห็นชัดแต่ม้วนไปเลยเนี่ย เนี่ยฮะความแห้งความเก่ามากครับเนี่ยฮะ มวลสารเต็มองค์ครับเนี่ยฮะดูฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเม็ดแดง ซึ่งเขาบอกว่าเป็น พระซุ้มกอหรือเป็นพระหรือดินของกำแพงเพชรนะฮะ เอาลองมาดูด้านข้างฮะเนี่ยด้านข้าง ตรงนี้เหมือนจะลอยครูดตอนตัดนะนี่ฮะมวลสารจะครูดออกมาเนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ย แล้วจะมีมวลสารเต็มไปหมดนะฮะด้านข้างของท่านเนี่ย แล้วจะมีรอยแยกรอยแยะตัวเนี่ยนี่ด้านบนฮะ ด้านบนเนี่ยฮะด้านบน อันนี้ข้างขวาของท่านเนี่ย นี่ด้านล่าง เอามาดูด้านหลัง ด้านหลังครับนี่ฮะ เป็นพระที่เก่าเนื้อแห้งจัดนะฮะ เนื้อแห้งจัด ดูนะฮะ มวลสารจะเต็ม นี่มวลสารเต็มเลยครับนี่ฮะ ครับชมฮะ เนี่ย ผิวพระจะหด ยุบตัว และมวลสารที่มีอยู่ในเนี้ย จะโผล่ขึ้นมาฮะเป็นเม็ดเม็ดไม่ได้โผล่ขึ้นมาจากผิว ครับ เอาเดี๋ยวลองมาดูขยายกันหน่อย นะดูขยายกันก่อนครับ ครับ เดี๋ยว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 ครับ อ้าวดูขยาย นี่ฮะ ซุ้มตรงนี้นะฮะ จะเห็นซุ้มตรงนี้ นี่ฮะตรงนี้ตรงนี้ นี่ฮะหดตัวยุบตัวหดไปเลยเนี่ยฮะหดตัวเลอะเนี่ยหดตัวม้วนเลยเนี่ยม้วนเป็นเส้นขนมจีนนะครับ นี่ฮะ มวลสารท่านนะนี่ฮะ ท่านชมฮะ และให้พิจารณาดูครับ ความแห้งความเก่า ครับ นี่ฮะค่อยๆชมกัน ดูมวลสารของท่านนะฮะนี่ฮะมวลสารที่เป็นผงพุทธคุณเนี่ยเม็ดก้อนสีขาวเนี่ยฮะจะเห็นชัดเจนตรงนี้นะเนี่ย เม็ดขาวเนี่ยเนี่ยเม็ดขาวขาวเนี่ยฮะก้อนขาว เม็ดแดงเม็ดดำมีฮะเม็ดดำ และมีหินสีเทา เนี่ยดูพระพักตร์ท่านนะฮะ ตรงพระพักตร์ท่านเนี่ยจะมีมวลสารเต็มไปหมดครับเนี่ยฮะ คางจะแหลมแหลมหน่อยเป็นผล อ่าเป็นเป็นรูปไข่ครับ ตรงอกนะฮะดูเนื้อตรงอกท่านเนี่ยฮะ ท่านพิจารณาพิจารณาเนื้อหา ครับชมดูฮะ ดูซอกแขนท่านครับและดูไหล่ และการทิ้งแขนฮะทิ้งแขนของท่านด้าน ด้านซ้ายท่านเนี่ยฮะดูด้านซ้ายท่าน จะต่ำส่วนด้านขวาจะสูงกว่านะการหักข้อศอก และตรงบริเวณด้านซ้ายของท่านตรงข้อศอกท่านจะมีเส้นจีวร และตรงข้อมือท่านตัวนี้จะเหมือนจะเป็นคัดๆหน่อย นะฮะลักษณะการดูนะฮะ ดูทั่วๆครับนี่นะฮะ ดูการแตกลายงา ชมฮะการแตกลายงา ในส่วนที่ลายงาที่แตก ก็จะเหมือนจะมีแคนไซต์ขึ้นมาคลุม เข้าแทรกอยู่เข้าไปในในส่วนที่แตกลายงาครับ นี่ครับดูครับค่อยๆส่องนี่ฮะเม็ดสีแดงเห็นชัดเจนนะฮะ เม็ดสีแดงครับตรงนี้ครับ นี่ฮะเม็ดสีแดงฮะนี่ฮะเม็ดแดง นี่เม็ดขาวนี่ฮะ เป็นผงพุทธคุณของท่านฮะนี่ฮะ ท่านชมฮะชมครับ นี่ครับ นี่ฮะเป็นเม็ดหินสีเทาเนี่ยฮะจะเห็นชัดตรงนี้เนี่ย ครับท่านชมฮะ ครับ นะฮะเอามาดูด้านหลังบ้างครับ นี่ครับด้านหลังท่าน เนี่ยฮะ จะเห็นชัดเจนครับมวลสารการเหี่ยวการย่นฮะ ของพระ ที่อายุ มากๆครับที่อายุร้อยกว่าปีเนี่ยผิวพรรณท่านจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยฮะ จะมีส่วน เนี่ยฮะเหมือนกับ บางคนก็เรียกว่าแป้งโรยพิมพ์จริงๆคือแคนไซต์นั่นแหละขึ้นมาเนี่ย รอยแตกรอยแยกด้านหลังเนี่ย จะมี แคนไซต์ที่งอกออกมาจากปูนเปลือกหอยมาแทรกตัวเต็มไปหมดครับนะดูนะท่านดูดู ดูด้านหลังครับด้านหลังเนี่ย ดูมวลสารฮะ ดูแล้วมันมากครับองค์นี้นี่นะฮะเป็นขวดเห็น ขวดสีเทานะฮะเห็นนะฮะ ครับนี่ครับ นี่ฮะ เนื้อหามวลสารท่าน ความแห้ง ความเหี่ยวความย่น การหดตัว มวลสาร เพราะพระของสมเด็จโตท่านนะพุทธหลวงปู่โตท่านนะ จะมีมวลสารที่ มากพอสมควรครับนี่ฮะดูท่านนะดูมวลสารท่านนะ ดูด้านข้างด้านนี้บ้างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยฮะมวลสารด้านข้าง เนี่ยฮะ นี่รอยครูดนะรอยมวลสารเนี่ย เห็นเนี่ยฮะมวลสารด้านข้างท่านครับ อีกแถบมวลสารอีกแถบ ครับเนี่ยฮะ ดูครับ ดูแล้วโอ้โหชื่นใจมากครับองค์นี้ ครับ มาดูด้านหน้าอีกรอบครับ ครับ พิจารณานะด้านหน้าครับ พิมพ์ทรงครับถูกต้องตามมาตรฐานครับของ พิมพ์พระประธานของสมเด็จโตท่านครับหลวงปู่โตครับ นี่ด้านหลังครับนี่ฮะ นี่ฮะ ดูตะแคงดูจะเห็นมวลสารชัดเจน โอเคครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน นะฮะใครสนใจก็ทักเข้ามาครับ ราคาก็ พอมาพอไปกันครับแบ่งปันฮะแบ่งปันกัน ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ